กองจดหมายเต็มเลย ไปรษณีย์ไม่มีใครส่งเลยเหรอ <chuckles> มีรูดไม้แผ่น ไอ้ไม้หนีบออกด้วย นี่แน่ เอ้า <chuckles> ประตูนี้ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย แค่รองเท้า เออ โอเค เราจะค่อยๆย่องเข้าไป เดี๋ยวจะไปกวนเวลาป้าเขาดูทีวี ให้ป้าเขาดูทีวีอย่างมีความสุขไป <chuckles> ผมนึกอะไรเล่นออกสนุกสนุกเลย <chuckles> ตอนนี้เรามีรีโมททีวีใช่ปะ ถ้าเราลองปิดทีวีดูอะ <chuckles> ลองแกล้งป้าดูหน่อยดีกว่า หวังว่าป้าคงจะไม่วิ่งมาแดกเรานะ <chuckles> เอาหน่อย เอาหน่อย ต้องไปใกล้ๆให้สัญญาณมาติดก่อน ติดละ ป้าผมขอโทษ <laughs> ป้าผมขอโทษ <chuckles> ดีนะเปิดทันนะ <chuckles> เราแกล้งป้าเล่นกันต่อดีกว่าปะ <chuckles> <chuckles> เออ สนุกดีไหมนะ <chuckles> ถ้าทีวีดับนี่เกมเลยนะ หุ่นอะไรติดทีวี <chuckles> ตู้เย็นเปิดนะ ป้าที่บ้านมีอะไรกินบ้างอะ ขอรื้อตู้เย็นหน่อยนะ ไม่มีอะไรเลยอะ แค่ปีนเล่นได้เฉยๆ เพื่อ <chuckles> เพื่อ ไปดีกว่า กวนป้าเขาเยอะแล้ว <chuckles> โดดขึ้นตรงไหนได้ ป้า ทำไม ทำอาหารแล้วไม่รู้จักล้างฮะ สกปรกหมดแล้วเนี่ย เอ้า <chuckles> เกาะไม่ทัน มันมีวิธีที่ไปง่ายกว่านี้ไหม <laughs> รู้สึกมัน ยุ่งยากยุ่งยากไงก็ไม่รู้ ติดหม้อป้านี่แหละเลยไปยาก ยกออกก็ไม่ได้ หัดล้างมั่งนะป้าทำอาหารเสร็จแล้ว อ๋อเออมันเดินล้อได้ดีวะ <laughs> ตอนแรกมีกระป๋องวางไงผมก็คิดว่าเอ้ยมันจะเดินไม่ได้ อ่ะทำไมออกไม่ได้ ติดแหละ เอ้าเดี๋ยว ลงไปดูใหม่ อุ้ยป้าผมขอโทษ อ๋ออ๋อนึกออกแล้ว เราต้องเปิดทีวีเครื่องนี้ใช่ป่ะสรุปเราต้องได้วิ่งหนีป้า เราต้อง ล่อป้าให้ป้าออกมา ก็คือป้าผมขอโทษนะเดี๋ยวออกไปดูทีวีข้างนอกตากฝนนิดนึงนะ <laughs> คือเราต้องล่อป้าออกมาเราก็เข้าทีวีแล้วก็ไปโผล่ ในทีวีตัวนู้น แต่ เราจะล่อป้าไงกว่าเราจะจูนทีวีเสร็จอีก โอเคได้เวลา กวนตีนป้าแล้ว อ๋อป้าเขาจะออกดูทีวีตรงนู้นอ่ะฮะ โอเคเปิดนี่ไป เรียบร้อยป้าผมเปิดทีวีให้แล้วนะ ข้างในอ่ะกลับไปดูข้างในได้ละ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวเรานี่เป็นคนดีนิดนึง ปิดทีวีตัวนอกให้ป้าป้าจะได้ไปดูทีวีตัวใน อ้าว ปิดดิ ป้าเขาไม่ต้องมานั่งยืนดูให้เมื่อยคอ เป็นการไถ่โทษที่ทำแก้วป้าแตก <laughs> เปิดทีวีเสียงดังนะเนี่ยป้าดังมาจากข้างนอกเลย ระวังข้างบ้านตีหัวเอา ข้างบนเจอลุงแล้ว ลุงกับป้าดูกันคนละชั้นเลย เราต้องเปิด เกือบตก <laughs> เราต้องเปิดฝั่งนู้น ถึงไหม เราปิดตรงนี้ ให้ลุงเขาไปดูตรงนู้น ไป เอ้า ดูไกล <laughs> อยู่ดีๆเดินตกอ๋อสงสัย ลุงเขาจะเดินลงไปดูกับป้า ในประการลงแบบรวดเร็วเร่งรัด โอ้เดี๋ยวก็ตกหรอก จับไปปีนขึ้นไป เกือบตก คนแถวนี้เขาดูทีวีแล้วเสียงดังนะ ลั่นตึกเชียว ป่านนี้ซิกจะเป็นไงบ้างเนี่ย โดน Men in Black จับตัวไป โหนแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ <chuckles> เออ เขายืนทำอะไรนะ อุ้ย ทำไมอ่ะ อันนั้นคือเสาสัญญาณอะไรอ่ะ เออ อุ้ยเหมือนเขา อ๋อ เขาไม่ได้ตกลงไป เขาตกไปเนี่ยสรุป มันคือเสาสัญญาณอะไรอ่ะ ไม่มีคน เหมือนเขาถูกเสาสัญญาณนี้ควบคุมอยู่เลยอะ ดูดิเรา เออ เกือบตกหลุม <chuckles> มัวแต่ดู แล้วก็แบบคนมายืนมองแล้วก็โดดตกตึก เราต้องลงไปข้างล่างถูกไหม โอเค ลงโซฟาพอดีเลย เปิดทีวีหน่อยไหม จะมีใครวิ่งมาดูปะเนี่ย ถ้าเปิดทีวี ตรงนี้ ปีนออกไปดูข้างนอกหน่อย อ๋อ เราอาจ นั่นไง เหมือนเกมมันแกล้งอะ เราขยับทีวี เราลองผลักทีวีลงไปดีกว่า เพราะถ้าเราตั้งทีวีไว้แบบเนี้ย โอเค รู้แล้ว เราก็เข้าทีวีแล้วก็ตรงนั้น แล้วมันจะพุ่งไปสู่อีกห้องหนึ่งพอดี หลักแหลม ชวบผิดคาดตก <chuckles> ฮาเลยนะ โอเค มีสวิตช์อะไรด้วย เหมือนเป็นสวิตช์ลิฟต์เลย สับได้ไหม ขอซนหน่อย คันโยก ตัดไฟเหรอ ไฟจะช็อตไหม อ่ะ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ก็รู้อยู่ว่า มันสับไฟฟ้าช็อต ก็ยาก อ๋อ มันเป็นนี่ไง มันเปียกน้ำ <chuckles> ก็รู้นะว่ามันจะช็อตอะ แต่ก็ยังจะลงมาอีก เฮ้ย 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 ใครอยู่ข้างในอะ ผลักได้ปะ ต้องรอให้ใครออกมา เดี๋ยวเราไปสับสวิตช์ เอ้ย จะเปิด จะดันทำไมเล่า ขอเข้าไปหน่อย นี่ไง มีคนอยู่ใน เดี๋ยวเราลองดึงไม้กัน part นี้ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นเลยเนาะ ปกติแบบ 5-6 part ที่ผ่านมาก่อนหน้านี่ เอ้ย <laughs> พูดปุ๊บตื่นเต้นปั๊บ <laughs> แม่งเปิดประตูหนีบแล้ว โอ้กูแบนหมดแล้วมั้งน่ะ <laughs> เปิดไม่เบาเลยไอ้ทิศ โอเคเดี๋ยวเราต้องรีบหลบแล้วดึงไป <laughs> มัวแต่ยืนมองประตู แบนตัดแต่เลยเหมือนจิ้งจกโดนทับ นี่ผมเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับ มันมาแล้วสับทันไหมเนี่ย ดูทรงเหมือนสับไม่ทัน เอ้ย อ้าว มารอบนี้เราจะวิ่งกลับมาสับคันโยกให้ทัน ชึบ ไม้จะทับแบนอยู่แล้วไปเร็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 ว ไอ้นี่เขาก็เดินเร็วเร็ว ทันไหมโอเคทัน เฉียดฉิว เราต้องสับกลับก่อน <laughs> เดี๋ยวเผลอโดดลงไปตายตามมาดิ โอเคต้องมาวิ่งใหม่ ไปแล้วนะไอ้ลุงใจร้าย เข้ามาในบ้านแห่งหนึ่ง วีเปิดได้ปะ ไอ้นี่ช็อต ลิฟช็อต เปิดไม่ได้ โคตรเน่าอ่ะแมงวันเต็มเลย อีนี่ถังขยะปะเนี่ย โอ้โห กองขยะชัดๆ มีรูปดวงตาด้วย เอาวันนี้เขียนไปสับลิฟต์ อ๋อมีทีวีในลิฟต์ด้วย ใครเขาเอาทีวีไปดูในลิฟต์ แมงวันเต็มเลย ติดเราต้องมายืนฝั่งนี้ เข้าไปได้แค่นี้ สับลิฟต์ขึ้นไป เปิดทีวีไว้ไหม เปิดไว้ดีกว่า กันเหนียวกันเหนียว เผื่อแบบเหตุฉุกเฉินต้องหนีกระทันหัน ไม่รู้ว่าเจออะไรแปลกๆหนีไปก่อนแล้ว <chuckles> หนีไปตั้งหลักก่อน ตั้งสติแบบให้หายกลัวก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ เปิดทีวีข้างนอก เดี๋ยวขอผมคิดแป๊บนึงนะ ถ้าเราเข้าอันนี้แล้วลงไป เหมือนเราต้องลงไปข้างล่างอีกทีอะ ปะ อ๋อขึ้นไปด้านบนลงล่าง เนี่ยเราต้องมาชั้นนี้ หรือว่าเราต้อง ทีวี ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า แค่จะจับทีวีเฉย จับไม่ได้ด้วย ทำยังไงดี คิด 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 สงสัยเราต้องใช้สเต็ปเดิม คือการเข้าลิฟต์ แต่ ไม่ได้อยู่ในลิฟต์ <chuckles> เรียกว่าขึ้นลิฟต์เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกขึ้นลิฟต์ ถ้าแบบเข้าลิฟต์เราเข้าไปข้างใน แต่นี่เราขึ้นลิฟต์ เราอยู่บนลิฟต์ เดี๋ยวมาลองทฤษฎีกันต่อ แล้วเราก็ออกไปข้างนอก เฮ้ย ว่าแต่ ลิฟต์ ไอ้คันโยกนี่มันสับไม่ได้ สับได้เหรอ ไฟจะช็อตไหมเนี่ย เออ มันสับไม่ได้นี่หว่า อ๋อ รู้แล้ว เราก็สับลิฟต์ข้างในก่อน แล้วเราก็ค่อยวาร์ปออกมา ต้องลองแบบนี้ ต้องลองแบบนี้ นี่คือทฤษฎีของเรา ไปไปรีบเข้า รีบเข้า ทันบอนี่ โอเค ทัน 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 ชุบ แล้วเราก็จอดชั้น2ด้วยครับ โดดออกมา เรียบร้อย รถของเล่น ฝากรถด้วยคันหนึ่ง ปิ้ว ไม่ลงอีก เออ จริงนะ พาร์ทนี้ยังไม่มีฉากแบบว่าตื่นเต้นสยองสยองเลยอะ ยังแบบเล่นเรื่อยๆเฉยๆ เออ ไฟช็อตปะเนี่ย ถ้าเราปิดทีวีจากตรงนี้ได้ไหมสัญญาณมันถึงปะ มองไม่เห็นด้วยอ่ะ แล้วถ้าเราโดดลงไปเราจะขึ้นมานี่น่าจะยากแล้ว เราต้องล่อป้ามาค่ะ ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ สบู่นี่ไม่เกี่ยวอะไรใช่ ถ้าเราโดดเครื่องอาบน้ำอะแล้วมาปิดทีวีถึงปะ ไม่มีปุ่มแดงอะ เฮ้ยถึงเนี่ย ปุ่มแดงขึ้นเรียบร้อย มาแล้วป้ามาแล้ว มาเด้ เรียบร้อยโดนไฟช็อตจ้าป้า ป้ารอสไฟดับหมดเลย อ้าวทีวีพังอีก <laughs> ลากไป ลากเก้าอี้ไป แล้วเราก็เปิดประตู จึ๊บ โอ้โห ยืนกันเป็นนิคมเลย <laughs> แล้วนี่เราควรจะต้องลงไปไหมเนี่ย <laughs> อยู่กันเพียบเลย โอเค อย่ามายุ่งกับเรานะ ต่างคนต่างอยู่นะ ไปได้ไหมทางนี้ มีอะไรปะ รถเข็นนี่ต้องใช้ไหม ถ้าเข็นได้ก็น่าจะได้ใช้แหละ ลองเข็นไปดู เข็นไปก่อน จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นมาหลายรอบ เพื่อได้ใช้ มาทางนี้ มาทางนี้ นี่ แล้วกลับข้างก่อน กลับข้างก่อน ถ้าเราปล่อยไหลออกไปฝั่งนี้ จะทับกู จะทับกู โอเค ไป ลงไป ปล่อยเลยนะ ปิ้ว อ๋อ เราต้องเอารถเข็น มาเพื่อโดด เป็นทางเชื่อม ทางเชื่อม ดีนะเราหยิบมาเผื่อแต่แรก งั้นโดนไฟช็อตอีก เราต้องเข้าไปข้างในเพื่อ เอ้ย มีน้ำปะเนี่ยแถวเนี้ย ไม่มีนะ เดี๋ยวโดนช็อต เจอตุ๊กตาอีกแล้ว โอเค โดดถึงไหม โอเคถึง จึ๊บ แล้วก็ออกมาตรงนี้เพื่อสับสวิตช์ ชึบ แล้วไงต่อ เดี๋ยวเรา อันนี้คือมันดับยังอะ ไฟฟ้า ดับแล้วใช่ อ๋อ อันนี้คือเปิด นี่คือดับ โอเค เช็คให้ชัวร์ เราจะได้ไม่ต้องโดนช็อตเป็นไก่ย่าง ชึบ แล้วเราก็ลากรถเจ้ารถเข็นมา ไว้ตรงกลางนี่ เพื่อที่จะ ทับ เพื่อที่จะเชื่อมให้เราโดด ไปสู่ทีวี เดี๋ยวลองเทสก่อน โดดได้ไหม โดดถึง โดดมานี่ โอเค แล้วก็ เข้าทีวี อ่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเรากลับไปเปิดฟิวกันต่อ จะได้วาร์ปเข้าทีวีกัน กลับขึ้นไปด้านบน เพื่อไปสับสวิตช์ เหงาไงไม่รู้เนอะ part เนี้ย รู้สึกแบบ <laughs> ความน่ากลัวหายไป ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเลย ว่าแต่ แล้วเราจะกลับไปตรงนู้นยังไง <laughs> ลืมคิดตรงนี้เลย เดี๋ยวนะ สงสัยทฤษฎีของเราจะผิดรอบนี้ สงสัยเราจะมาผิดทาง เราต้องลองกลับขึ้นไปด้านบนใหม่ ทฤษฎีเราผิดเพี้ยนไปนิดนึงนิดนึง <laughs> กลับขึ้นมาด้านบนใหม่ ชึบ โมโนบอกเมื่อยแล้วเนี่ย ไม่ให้ปีนอะไรนักหนา ออกมาเรียบร้อยได้ละ เราก็ขึ้นทางนี้ นี่ ลองไปทางนี้ดู ชึบ โอเค น่าจะใช่ละ เดี๋ยวให้ถึงนะ สวยงาม ไป โอเค ไปต่อได้ วาร์ปมาซะไกลเลย อ้าว ไม่ได้เปิดประตูเหรอ ออกหน้าต่างเหรอ โอเค รู้ให้เขา โอ้โห โอ้โห <laughs> ยืนกันเป็นดงเลย เอาแล้ว ฉากน่ากลัวมา น่าจะท้ายเกมได้แหละ ถ้าเปิด แล้วเราจะไปหลบไหน เอาล่ะ ได้เวลา ตื่นเต้นกันแล้ว เราจะลอง ผมจะลอง เราจะลอง ผมจะลอง เราจะลอง เปิดอันนี้ แล้วปิดอันนี้ดู เห็นพวกในไม้ถ้าพังเข้ามานี่ บันเทิงอะ แล้วหน้าเขาหายไปไหนกันหมด แล้วเราก็ เฮ้ย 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 ไอ้พวกนี้จะหลุดมาแล้ว นั่นไงมาแล้ว ไปดูทีวีนู้นดิ เอาแล้ว มันจะพังเข้ามา งานหยาบแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเค มีทีวีช่วยชีวิต <laughs> เฮ้ย ก็ดูทีวีไปดิ อย่าตามมาทำไมอ่ะ นั่นไง นั่นไง มาแล้ว มาเต็มเลย เข้าไป เข้าไปเร็ว เข้าไป เข้าไป ให้ทัน โอเค ทัน โดนฝูงทีวีไล่ล่า เราจะเรียกว่าอะไรดี กลุ่มพวกเขา นักดูทีวีเหรอ <laughs> โดนฝูงนักดูทีวีไล่ล่า เฮ้ย ใครฉี่ เหมือนเราจะต้องได้จามประตูนี้นะ เอ้าซิก ออกมาซิก เราต้องดึงซิกออกมา ออกมาเร็วซิก โอ้โดนไอ้ผู้ชายคนนั้นจับไปอีกแล้ว ผู้ชาย Men in Black เอางานหยาบแล้วมันจะออกมา เอ้ย อยากมานะมึง อยากมานะมึง เฮ้ย มีขวานส่งลงมา ไปเลยไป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 รีบจาม รีบจาม รีบจาม อีกทีเดียว ทิ้งขวานเร็วทิ้ง ไปรีบเข้าไป เออ อย่าตามมานะ อย่าตาม โอ้โห เรียบร้อย ไม่ทัน อย่า อย่าเลยเพื่อน อย่า ขอร้อง อย่า มันมาแล้ว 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 รีบเข้าไป รีบเข้าไป หนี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 อย่าตามมา จะตามมาทำไม อย่าตามมา ไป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 อ๋อ โอเค มันไม่มาแล้ว ดีนะ มันตามไม่เยอะอะเออ เรามาอยู่ใต้บ้านใครเนี่ย บ้านมันเหรอ เหมือนมันเลยอะ จะโดนจับเนี่ย ไม่เอาแบบล้วงลงมานะ <laughs> สะดุ้งเลยนะ อีมันรู้ปะ เหมือนมันรู้อะว่าเราอยู่ใต้นี้อะไอ้ผู้ชาย Men in Black เรามาอยู่ใต้ถุนบ้าน รีบไปดีกว่า ว่าแต่ซิกอยู่ไหนเนี่ย โอเค เราน่าจะต้องปีนออกทางนี้ นั่นไง มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว โห จะทันไหมเนี่ย เหมือนเกมแบบบังคับให้เราเฉียดฉิวอะ เออ ให้เราแบบลุ้นระทึกตื่นเต้นสุดๆ กว่าจะดึงไม้ออกมาอีก โอ้โห ไม่เอาแบบดึงแล้วกระเด็นลงไปข้างล่างนะ ไปเร็ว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  รีบหนีออกมา รีบหนีออกมา เดี๋ยวเราค่อยกลับมาช่วยซิก เราต้องหนีมันออกมาก่อน กระโดด จับเกาะ เออ ทัน มาถึงรถไฟ ชึบ ตอนนี้เราก็ได้เจอกับบุรุษชายชุดดำ นามว่า Men in Black <laughs> ซึ่งเขาเป็นใครเหล่าเต้าใดก็ไม่รู้ และเขาก็ได้จับซิกไป แล้วตอนนี้ซิกถูกขังอยู่ในทีวี เราต้องหาทางช่วยซิกออกมาให้ได้ เดี๋ยวเราไปรับชมต่อกันใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ